สบายดีท่านสบายดี ตอนนี้เนาะทีมงานเรากำลังจะเดินทางไป หับปุ๋ยท่านเนาะปุ๋ยลงสาง ปากเซมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนสิบเออเดือนที่สอง
แม่น
ปีสองพันยี่สิบสี่ท่านเนาะเดี๋ยวตอนนี้กำลังเตรียมโต มืดเลยท่านเกือบเที่ยงคืนเนาะรถปุ๋ยมาฮอด อ่าเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศในการไปหับปุ๋ยส่งปุ๋ยท่าน ว่าแต่ละมื้อแต่ละวันนี่เฮ็ดจังไงเนาะเอื้อเอื้ออยู่อึกทึก เอาเดี๋ยวไปเบิ่งตามบรรยากาศดูท่าน ท่านเนาะตอนนี้ไป ไปหับปุ๋ยเนาะ ท่านเนาะไปเบิ่งปุ๋ยเอาปุ๋ยลงท่านเนาะอันนี้คือเดินทางไป เอาเดี๋ยวไปฮอดสางปุ๋ยปักเสียเฮาท่านเนาะ อันนี้กำลังเดินทางไป นั่นบ่รถ รถปุ๋ยติดผมไม่ไม่แบบ ไปเบิ่งรถปุ๋ย กำลังสับปุ๋ยลง กระถึกอยู่เนาะ เนาะ มันรถเขาได้เป็นคันบ่เนาะ
หืม
กว้างกว่านี้เนาะ
เออไหลเลยมีแต่คันมี
ตัวตัวตัวนี้บ่ตัวสิไปสร้าง
ตัวนี้แหละ
อันนี้ปุ๋ยเขาลงใส่ลงนี่บ่
พูดแหละ
อยู่ไหนมันติ
อือ
อ๋อ
ทำมิตรงนี้
อ๋อ
มันมันพ่วงก็เพิ่นเอามาบ่พ่วง เอาบ่ได้
เอามาเบิดแม่ลูกตั่ว
แม่บ่ลูกเต้าบ่เลนบ่หลาน
อ๋อมันมันมันก็ถอยเขาบ่ได้เนาะ
แม่น เกือบตำเสา
คันมาซ้ำนี้ได้ว่าซั่นซะ เลยพวกคนเขาทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งซั่นเนาะไปเบิ่ง รถกำลังเข้ามาฮอด โอ้ย ดึกดื่นเที่ยงคืน มาฮอดดึกแท้เนาะ
ลงเครื่องนี้เขาใส่ขนมมาแจกขนมบริษัท
ใครอยู่คนย่อนี่ยังอยู่เนาะ
สบายดีไหม
เอาแม่บ่ทันนอน
ต้องไปแล้วบ่
<laughs>
ลาว่าเพิ่นสิมาเรียนว่า
อ่าลงนี้
กวนแม่นอนเด้อแล้ว
ไอ้ท่านนั้นมันจะลง
เป็นหยังดอก
<laughs> เอาลงนี่มันบ่นี่บ่
แม่นแม่น
ตึงเนาะ
ไปเที่ยวทางกลาง
อืม
ต่อยออกมาจะได้มันอันนั้นเลย
เอา นับปุ๋ย
เอาเลย
จัดเรียงนับ อืม กำลังมาฮอด บิน บินบินปุ๋ย บินบินหับปุ๋ย พลัสโกวาย อ้าวเห็นนับปุ๋ย จัดนับ นับที่เพิ่น สำนานอยู่แล้วเนาะ เพิ่นนับตลอดเนาะ
แม่นเอาไปได้
อืม
เอา
เอา ทีมงานกำลัง สู้สนครับ ลองเอาปุ๋ยดู อืม
ยังกับแม่
เออ
เออ เพื่อเปิดประตูไหม
อืม
<laughs> เพื่อเปิดประตู บรรยากาศน้องๆเพิ่นเนาะเอาปุ๋ยลงให้เฮา ดึกๆเที่ยงคืนเกือบเกือบเที่ยงคืนทุกท่านเนาะ เพิ่นก็ยังพากันมาเตรียมงานเตรียมหยังให้ เออ มาหับมาเอาปุ๋ยลงให้ทุกท่านสามสิบเบิด รถรถหนึ่งคนไหน หนึ่งพุ่นละนี่ส่งของส่งปุ๋ยลง เห็นปุ๋ย พากันแบกปุ๋ยลงนะ แบ่งบรรยากาศ วันที่ยี่สิบสาม เดือนสองปีสองพันยี่สิบสี่เด้อท่านเด้อ สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นับไปได้ กล้อง กล้องละร้อยเนาะ ต่อไปสาม หึ
แค่ละสิบ
แม่นก็แนวฮอดร้อยต่อ
แค่ร้อย
เออ แต่ละร้อย แต่ละร้อยนับละร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่เต็ม ตอนนี้ทุกท่านเนาะเพิ่นกำลังเอาปุ๋ยลงเด้อท่านเด้อปุ๋ยเก่าเกษตรนาโน มาฮอดแล้วท่านเนาะวันที่ยี่สิบสามเดือน สองปีสองพันสิบสี่ท่านเนาะตอนนี้ทีมงานไปยังเอาปุ๋ยลงกันอยู่ เนาะ มารอบนี้ก็คือเต็มเลยท่านนะพุ่นนะเป็นรถบักใหญ่ๆหนึ่งนั่นเนาะ ตอนนี้กำลังลงบ่ทันได้เครื่องเทื่อ อืมเอาลงบ่ทันได้เครื่องเทื่อท่านเนาะ มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นผู้ใดที่ว่าจัด จองปุ๋ยมาแล้วเนาะมื้ออื่นก็ฝากมาเอาเด้อเพราะว่าคันมาช้ามันก็สิเบิดเด้อเพราะว่า หลาย หลายทีมหลายคณะเนาะส่งไปหลายแขวง ปัจจุบันเนี่ยปุ๋ยเก่าเกษตรนาโนของเฮาหรือว่า พลัสโกลาวนี่ได้ขยายไปแต่ละแขวงแต่ละแขวงแต่ละบอนไปหลายๆบอนแล้วนะ เนาะต่อไปก็มีแต่ว่าตอนนี้เฮาเริ่มต้นเอาเอาปุ๋ยจุดเดียวลงไปก่อนเนาะ เอาปุ๋ยจุดเดียวลงไปก่อนเพื่อจะไปเปิดตลาด แต่ละแขวงแต่ละแขวงฉะนั้นก็เลยว่าปุ๋ยมาลดหนึ่งมันจะเบิดไว เนาะอีกสักพักหนึ่งท่านเนาะไปตามแผนงาน อีกสักพักหนึ่งเขาก็สิลงเป็นขั้นแบบนี้กันแต่ละแขวงแต่ละแขวงเนาะ อ่าตอนนี้ก็เลยว่า ยังยังยังปั่นตัวแทนไปนำเนาะปั่นคณะทำงานไปนำ เนาะแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนาะก็คือการเอามาจุดเดียวกันก่อนเนาะ ก็คืออยู่ที่สางปุ๋ยของเราอยู่ที่นครปากเซนี่เอง โอเคเนาะมื้ออื่นเด้อไปมาหับก็มาเอาเลย ปุ๋ยเก่าเกษตรนาโนมื้ออื่นก็พร้อมเสิร์ฟพร้อม มอบปุ๋ยต่างๆให้กับ ตัวแทนจำหน่ายเนาะอยู่ใน แต่ละแขวงอ้อมหอบแขวงจำปาสักนี่แหละ เซกองอัตตปือสารวัตรจังซี่ ก็มาเอาเลยเนาะยัง บรรดาเมืองต่างๆในจำปาสักอีกเนาะ เมืองต่างๆในแขวงจำปาสักอีกก็มื้ออื่นมาเอาเนาะบ่ว่าจะเป็นเมืองปทุมพร เนาะเมืองปทุมพรเมืองปากซองมื้ออื่นนี่มีคิว มีคิวเมืองไปเมืองปากซองมาเอาอีกท่านเนาะ อ่าอันนี้คือปุ๋ยตัวจริงเสียงจริงเนาะฮอดสถานที่แล้ว ฮอดบอนแล้วห้าสิบกิโลเต็มทุกท่านเนาะ เก่าเกษตรนาโน อ่า ยังอีกครับยังอีก หลายเติบแม่นเบิด แม่นเบิดยังหลายเติบ อืม นี่มันโกดังปุ๋ยเฮาท่านเนาะ มาจอดอยู่ไหนรถบักใหญ่ๆมืดแน่ท่านเนาะบรรยากาศมืดแน่ เออเอาปุ๋ยลง สู้ซนกันไป แต่ละคนเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของเองให้ดีที่สุด
ว่า เดี๋ยวซ้อนคน
อ้าวใกล้จะสำเร็จแล้วเพิ่นใกล้จะสำเร็จแล้วยังยังแถวหนึ่งนี่ยังยังแถวหนึ่งแล้วก็สำเร็จแล้วสู่ส้นสู่ส้นจวดจาดฟ้าตืมไป
ปากซองกับ เอาไอ้ไว้ก็ว่ากันเนาะ
หึ
ไปปากซองเอาว่าเบิดเนาะ
เออปักซองรอบก่อนไปเจ็ดต้นมันบ่เจ็ดต้นของเขายังอยู่เก่าต้นของเขายังอยู่เก่าต้นหักแต่ว่าหักแต่ว่าคันตามที่จองแล้วปึ๊บยังบ่พออีกอยู่คือเก่า
ของเราก็สี่
หันแหละเพราะมันต้องตัดตัดให้คนที่เขาน่ะจ่ายเงินมาแล้วเนี่ยดิตัดตัดไปฉะนั้นก็ต้องมาอีกรอบหนึ่งฉะนั้นมันต้องอาทิตย์นี้จะมันจบเดี๋ยวมาใหม่
สี่ ของเราสี่ก็จ่ายไม่รู้แหละ
อืม
อยู่มาอีกสองเป็นหกอ่ะ
เป็นหกเอาหกก็คง
บ่พอ
มันบ่พอ
สิบห้าตัน
บ่พอบ่พอ
บ่
ปุ๋ยรอดนี่คือมีมันมันมีคนจองแล้วก็จ่ายเงินมาแล้วอ่ะซะก็เลยว่าผู้ใดก็ตามที่มาจ่ายเงินเอาไว้เดี๋ยวเอาไปก่อนเขาขายไปก่อนจังรถใหม่จังค่อยเฉลี่ยปีกันนะต้องต้องต้องวิธีแก้นั่นว่าซะเอ่อพอต้องการให้มันไปเป็นหลอดเป็นหลอดไปผู้ใดมาก็ตามนั่นแหละผู้ใดมาก็มื้ออื่นมาเอาปุ๋ยเรื่อยๆได้แต่ละคนเนาะแจ้งไปแล้วเด้มื้ออื่นปักซองก็แจ้งไปแล้วเนาะมีแต่เพิ่นมาเอามื้ออื่นพากันมาเอาเลยฝ่าวไปเอาฝ่าวไปให้มันจบไว้หั่นซะคันซั่นก็ค้างไว้คนอื่นมาเอาเด้เนาะเฮาก็ต้องได้เทให้กับคนอื่นที่เขาเจ้าเอาเงินมาจ่ายหั้นนะต้องเทไปเทไปตามเอาไกลแล้วสั่นไกลแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วยังนิดนึง หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด แปดต้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเบิดแล้วบัดนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิ สิไหลลงมา
อ้อ เก้า อืมเก้าสิบพอดี อืมแสดงว่า ใกล้สำเร็จแล้ว เรียนนี่บัดนี้สิบเนาะ แสดงว่าเรื่องนี้สิบแต่ว่าเบิดบ่บัดนี้ จบเบ็ดเสร็จ สี่ สี่แล้ว ห้าเอายังอีกห้า หก หกเอาใกล้แล้วใกล้แล้ว เจ็ด
อืม เอาเนาะ
เจ็ดแปด ยังอีกสองกระสอบเก้า
มาแล้ว
แล้วก็สิบสุดท้ายเนาะ
แม่น
อ่าเรียบร้อย โอ้
โอ้ไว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 
เก่งหลายเก่งหลาย
สี่สิบ
เออ
ดีเก่งดี
เก่งหลายเก่งหลายเอาเรียบร้อยแล้วครับเด้อ
มันเก่งอยู่เลย
อืม ประสบความสำเร็จแล้วทั้งนั้น เอา หมดแล้วเหรอหัวหน้าหัวหน้ากวดงานที่บัดนี้ <laughs> หัวหน้ากวดงานที่ อืม เรียบร้อย
แล้วเรา
ห้าสองคนแล้ว สามก็ยังไล่แล้วข้าเดียวเนาะ
อ่ะสำเร็จแล้ว
ห้าแม่สองคนเป็นเกินแล้ว
สามร้อยสิบ ตามคาดหมาย
แบกจนเหย้าบ่ได้ถ่ายรูปบ่ว่าผมมันถ่ายรูปมันบ่ได้แบก แบบนี้ก็การ์ตูนกันเด้
เนาะ
<laughs> อ่ะเบิ่งหั่น
ว่าอากาศเดือนสาม
โดย ฮ้อนเนาะ
หัวเดือนสามก็
ฮ้อน ก้าวเข้าสู่ฤดูร้อน
นั่นแล้ว
เต็มรูปแบบ
จะได้
อืม
แม่
ที่พักไหม
ฮะ
ที่พักไปจะได้
บรรยากาศ
ที่พาเข้าน่ะแม่เข้าว่าจังไดกันแม่
เออ ได้เลยแล้วน้องแต่ว่าต้องมาบ่ทันเห็นกัน
โดย เขาบ่ทันมีปฏิกิริยาหยังเลยบ่แม่
เขา บ่เห็นมาจากเถื่อเลย
<laughs>
จุดจีนเขารอบสอง
กวด รถทุกท่านเนาะนี่รถเพิ่นมา ส่งปุ๋ยเฮากำลังออกไป ส่งรถออกไปจักหน่อยเฮาก็ออกไปทีหลังเหมือนกัน เนาะจัดไปทีละ แต่ละส่วนทีละส่วนท่านี้เจรจา ไปนับเนาะอันนี้ปุ๋ยเฮา ถือว่านับครบแล้วเด้อทุกท่านเด้อ นับครบแล้ว อืมอันนี้จะเป็นแถวละอันนี้แถวละร้อยแถวละร้อยแถวละร้อยสามร้อยตัวนี้ เออ โอ้ดิบเป็นดิบเว้ย
มาใหม่ทำไม
เสียงรถเอื้อเอื้อ
เขาเป็นใส่มาตรการในการรักษาเอา เขาว่าเขาก็สิเป็นความชินเคยอยู่ซั่นนะ
อืม
มีได้มาต้องมาตามมาตามครับ
คนลาว คนลาวมีก่อนเนาะ
อืม เอามาหอด ครบสัญญา